สวัสดีค่ะ พบกันอีกนะคะในรายการเส้นทางนักเพลงนะคะ กับปูรามนานะคะเหมือนเดิม แล้วก็เช้าๆอย่างนี้นะคะ ก่อนที่จะออกไปทำงานก็มาฟังเพลงเพราะๆดู MV สวยๆนะคะ และวันนี้อย่างที่บอกมีศิลปินรับเชิญมาร่วมเป็นพิธีกรด้วยนะคะ ที่สัมภาษณ์ไปครั้งที่แล้ว น้องพึ่งบึงสัมพันธ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกราบสวัสดีแฟนรายการที่กำลังรับชมอยู่ทางบ้านด้วยนะคะ วันนี้นะคะน้องพึ่งบึงสัมพันธ์นะคะ เป็นเกียรติอย่างมากเลยนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาเป็นพิธีกรรับเชิญในรายการนะคะ
ค่ะ สวยด้วยนะคะ แล้วก็เสียงดีอีกต่างหาก
ค่ะ
แล้ววันนี้นะคะ เราก็จะมีสาวสวยอีกคนที่สองเนาะในรายการพี่ปาล
ค่ะ
ปรียภัทร์ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านปาล ปรียภัทร์ค่ะ ยินดีอย่างยิ่งเลยนะคะที่ได้มารับเชิญในรายการนี้รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ปาน
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่
ค่ะ
ค่ะ
โหวันนี้เจอตัวจริงนะคะ
ะ
หลังจากที่แบบว่าได้ยินชื่อเสียงมาพักหนึ่งวันนี้ได้เจอตัวเป็นๆนะคะ
ใช่ไหมคะ อืมสวยด้วยนะคะสวยด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ก็เลยวันนี้อยากจะถามเกี่ยวกับการเดินบนเส้นทางนักเพลงของพี่ปาน
<laughs> ค่ะ
ว่าเป็นมาอย่างไรบ้าง เพราะว่าคือแต่ละคนเนี่ยไม่ได้โรยมาด้วยกลีบกุหลาบ
อ๋อค่ะ
แล้วพี่ปานเนี่ยเป็นยังไงมาบ้างถึงได้มายืนอยู่ตรงนี้คะ
พี่ปานก็ยังงงตัวเองอยู่นะ <laughs> เพราะว่าก็ยังงงตัวเองว่าเดินมายังไงถึงได้กลายมาเป็นนักร้องก็ยังงงตัวเอง
ใช่ไหมคะ
ใครชักชวนเข้ามาหรือว่า
อ่าอันนี้ก็คือมาพบท่านแรกก็คือคุณแมนเนรมิต
อื
คุณแมนเนรมิตคือนักร้องดังเก่าเลยอะรุ่น
ม
ค่ะ
แรกๆเลยอะค่ะ
รู้จักไหมคะน้องพึ่ง
ที่ร้องเพลง
เคยได้ยินชื่อเคยได้ยินชื่อท่านอยู่นะคะ
ที่เขาร้องเพลงอะไรจับตัวตีตราจองอะค่ะ
อ๋อเพลงดังเพลง
อ๋อค่ะ
ค่ะเพลงเขาดังอยู่ค่ะก็มารู้จักแล้วก็มาเจอกับคุณยุทธอยุธยาอย่างเงี้ยแต่จริงๆ
ดังนะคะ ค่ะ
อืม
แล้วไม่เคยประกวดร้องเพลงที่ไหนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยประกวดร้องเพลงแล้วก็คือไม่เคยไม่เคยแบบร้องเพลงตามร้านอาหารหรือคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยไม่เคยแต่ว่า
อืม
อ๋อ
ก่อนที่จะมาเป็นนักร้องนี่ก็คือเป็นพนักงานแบงค์
เป็น
อ๋อ
ทำงาน
พนักงาน
พนักงานแบงค์
แบงค์ ค่ะ
โอ้จากสาวแบงค์นะคะ
อืม
ค่ะ
มาเป็นนักร้อง
กลับมาเป็นนักร้องลูกทุ่ง
กลายมาเป็นนักร้อง
เป็นไปได้ไงคะพี่
ก็สงสัยฟ้าประทานให้มั้งคะ
<laughs> ใช่ไหมคะ
คือบอกว่าก็มาเจอคุณยุทธคุณยุทธก็พาไปห้องเปลี่ยน feel ไปเลยอย่างเงี้ยก็ทำงานอยู่ด้วยตอนนั้นน่ะแล้วก็ไปบันทึกเสียงด้วยคุณยุทธอยุธยาค่ะ
เปลี่ยน feel เลยนะคะเนี่ย ค่ะ
ค่ะ
ก็พาไปหา อาจารย์ไสวไฝดำ
อ๋
อืม
ค่ะแล้วก็ท่านก็เป็นนัก
อ
ทำดนตรีด้วยแล้วก็แต่งเพลงด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือน่าจะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนกับฟ้าประทานให้ต้องการมาเป็นนักร้องก็ยังงงตัวเองอยู่เหมือนกัน
ค่ะ ก็จะเป็นอาจารย์ยุทธแต่ง
อืม
ไม่ใช่ค่ะอาจารย์ครูเพลงอัลบั้มแรกนี่อย่ารังแกปูนักแต่งจะเยอะมากเยอะ
<laughs> อย่า
อย่า
มากค่ะ
รังแกปู
รังแกปู
ค่ะอย่ารังแก
สะดุ้ง
อัน
ปู
เลย
อันนี้เข้าทางพี่ปุรมนาเลยนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> แล้วก็แหมยุทธยาด้วยบ้านเดียวกันเลยเนอะ
คือนักแต่ง อ๋อใช่ไหมคะแต่ว่าเขาไม่ได้แต่งเพลงคือเขาเห็นว่าปานเป็นคนที่ชอบร้องเพลงแต่ร้อง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ไม่เป็นนะคะขอบอก
ค่ะ
คือเขาเรียกอะไรร้องคือร้องสไตล์เราอะ
ค่ะ
ค่ะ
คือร้องผิดร้องถูกเราก็เอาสนุกเขาว่าคือเราไม่ได้คิดว่าเราจะแบบมาเป็นนักร้อง
อืม
จะเป็นเพลงเร็ว
ใช่ไหมคะ แต่เป็นเพลงเร็วสนุกสนุกคือเวลาไปตามงานอะไรอย่างเงี้ยเขานักวิบอกว่าเอาเชิญมาร้องหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ร่วมสนุกคือร้องผิดร้องถูกก็มันก็เราสนุกของเราอะไรแบบเนี้ยก็คือเรา
แล้ว
ไม่ได้คิดว่ามันจะถูกจะผิดอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
เป็นผลงานของใครคะอย่ารังแกปู
อย่ารังแกปูก็เป็นของอาจารย์อิสระหมอแดงอิสระเดือนเพ็ญนะคะ
อืม
อ๋อแต่เพลงก็น่ารักเนาะ
ค่ะคือ แต่ว่าท่านเสียไปแล้ว
อืม
เมื่อก่อนท่านดังนะคะท่านดังท่านเป็นอะไรอะเล่นตลกอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
อ๋อเล่นตลก
ตลก
อืม
ด้วย
ใช่ดังดัง
แต่งเพลงด้วยเหรอคะอ๋อ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ที่เขาปั้นใครอ่ะ โกตี แล้วก็พี่อะไรอะจตุรงค์จตุรงค์จกมก
อ๋อ โกติช่องสาม อ๋อ
นั่นนะคะ
อืม
นั่นนะเขาปั้นมาครูเพลงอันเนี้ย
ฝีมือเลยทีเดียว ค่ะ
ที่เขาปั้นมาที่เขาปั้นมาให้ดังอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ปานก็เลยยังไม่ทันจะดังท่านก็หนีไปแล้วแล้วเป็นศิษย์คนสุดท้ายนะคะที่ท่านแต่งเพลงให้อย่างเงี้ยเป็นคน
อ๋อ
อ๋อ
สุดท้ายเลยแล้วท่านก็จากไปอย่างเงี้ย
ค่ะแล้วผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับพี่ปานี่เป็นผลงานเพลงอัลบั้มชุดไหนคะ
ค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นชุดสองอะค่ะอัลบั้มกดเลิฟกดไลค์
อ่ะชุดที่สองใช่ไหมคะ อ๋อกด love กดไลค์
ค่ะ
อืมแล้วเป็นบทประพันธ์ของอาจารย์ท่านไหนคะเนี่ย
อาจารย์วันชัยวงศ์นิกรค่ะ
อ๋ออาจารย์วันชัยอืม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นี่ก็อีกท่านหนึ่งที่ว่าให้ความเมตตาแต่จริงๆแล้วอัลบั้มแรกนี่ครูเพลงนี่จะเยอะมาก
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อยากได้ยินเสียงสดๆจากพี่ปานจังเลย
ค่ะ
ร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
เอาสดๆเลยเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะได้ฟังพี่ปานร้องกันสดๆในรายการเลยนะคะกับเพลงกด love กดไลค์ค่ะ
ค่ะ
จากพี่ปาล ปรียภัทร์ค่ะ
ค่ะ กด love กดไลค์เทคะแนนใจมาพี่เฟซบุ๊กน้องนี้คอยพี่ให้กำลังใจ มีโหดมันฮาเซ็กซี่มีหลายสไตล์สดส่งใช้ไลค์กดไลค์ได้เลยพี่จ้า ถ้าพี่ถูกใจอย่าหวั่นไหวไปเลยนะพี่สวยขนาดนี้มีใจกดไลค์เข้ามา ข้าวหวานอมเปรี้ยวมีลุ้นมีเสียวด้วยนะ ชอบมาชอบมาชอบก็กด love กดไลค์ สาวสมัยใหม่ แชทรักใส่ในกระดาน แชร์รักแบ่งปัน โพสในเฟซกันมากมาย ใจ น้องมีอยู่ เปิดออกกว้างแล้วนะพี่ชาย กด คะแนนใจ ให้มากๆนะกำลังเฝ้าคอย คะแนนกดไลค์เพิ่มออนขึ้นมาทุกวัน ผิดกับก่อนนั้นปิดกั้นใจไม่เคยปล่อย แต่มาวันนี้เซ็กซี่หดมันไม่น้อยเปรี้ยวเสียวใช่ย่อยถูกใจก็กด love ไลค์ สาวสมัยใหม่ แชทรักใส่ในกระดาน แชร์รักแบ่งปัน โพสในเฟซกันมากมาย ใจ น้องมีอยู่ เปิดออกกว้างแล้วนะพี่ชาย กด คะแนนใจ ให้มากๆนะกำลังเฝ้าคอย คะแนนกดไลค์เพิ่มออนขึ้นมาทุกวัน ผิดกับก่อนนั้นปิดกั้นใจไม่เคยปล่อย แต่มาวันนี้เซ็กซี่หดมันไม่น้อยเปรี้ยวเสียวใช่ย่อยถูกใจก็กด love ไลค์
ถ้าเขากลับมา ให้เธอรักมากกว่าเก่า ถ้าเขาไม่มา ฉันจะเช็ดน้ำตาให้เธอ ทำได้ทุกสิ่งแต่เหมือนตัวจริงบ่ได้ดอกเด้อ ถ้าเขานั้นยังรักเธอ ช่วยบอกแน่เด้อจะได้ ทำใจ จะไปหรืออยู่ ก็บอกให้รู้บ้างนะ อย่าเก็บไว้คันเวลาหรือเห็นแค่เป็น อะไร ไม่รักก็ บอกอย่าทำให้มีเยื่อใย หากเธอลืมเขาไม่ไหว ก็คืนหัวใจฉันมา สัญญาหักมันกับเขาคนนั้น ยังมีหรือบ่ อย่าหลอกให้รอตัวจอจอ ให้กินน้ำตา บ่ต้องเกรงใจ ถ้าคนเคยใช้เขาหวนคืนมา ก็พร้อมคืนคำสัญญา จะไม่ต่อว่าให้เธอเสียใจ จะไปหรืออยู่ก็บอกให้รู้บ้างเด้อ ทุกสิ่งของฉันคือ เธอ ทุกสิ่งของเธอคือใคร อย่าทำอ้ำอึ้งคิดถึงกับความห่วงใย ตำแหน่งฉันอยู่ตรงไหน เป็นคนห่วงใย ของเธอหรือเปล่า สัญญา หักมันกับเขาคนนั้น ยังมีหรือบ่ อย่าหลอกให้รอตัวจอจอ ให้กินน้ำตา บ่ต้องเกรงใจ ถ้าคนเคยใช้เขาหวนคืนมา ก็พร้อมคืนคำสัญญา จะไม่ ต่อว่าให้เธอเสียใจ จะไปหรืออยู่ก็บอกให้รู้บ้างเด้อ ทุกสิ่งของฉันคือเธอ ทุกสิ่งของเธอคือใคร อย่าทำอ้ำอึ้งคิดถึงกับความห่วงใย ตำแหน่งฉันอยู่ตรงไหน เป็นคนห่วงใย ของเธอหรือเปล่า